السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ขอความสุขสันติเมตตาปราณีความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธา ตลอดจน บรรดา พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านขอแสดงความเคารพและคารวะท่านประธานในพิธีของการจัดการเปิดงานเมื่อสักครู่นะครับท่านอาจารย์ภักดีมะแอ ขอแสดงความเคารพและทักทายท่านอาจารย์ประเสริฐมัสรี ท่านผู้กองฟารุกวยสินนะครับตลอดจนท่านอิหม่ามซุไฮบีนาทองอิหม่ามประจำมัสยิดอิกอมะตุลอิสลาม และบรรดาคณาจารย์ บรรดาพี่น้องคณะกรรมการบริหารมูลนิธินูรุลมุสลิมีนทุกท่าน พี่น้องที่เคารพครับ หลายท่านที่อาจจะไม่ได้กล่าวทักทายนามแต่ว่าวันนี้เป็นเวลาสำคัญที่จะต้องบริหารจัดการเวลา ที่ทางคณะกรรมการได้มอบให้ตรงนี้ประมาณเดิมทีจะให้1 ชั่วโมงครึ่งผมขออนุญาต1 ชั่วโมงพอเพื่อที่จะให้เวลาหลังจากนี้เราเข้าวิชากันไม่ดึกมากนักนะครับเราก็จะได้มีโอกาสที่จะ สามารถที่จะ นำเวลาที่เหลือที่มีอยู่ต่อจากนี้ไปนะครับมีกิจกรรมรอให้กับเราได้สัมผัสกันอยู่มากมายหลากหลายแต่สิ่งสำคัญที่ผ่านมานั้นก็คือเรื่องของ กิจกรรมทั้ง2 วันนะครับที่ผ่านมาท่านจะเห็นว่า งานของมูลนิธินูรุลมุสลิมีนคลองตาชมของเราเนี่ยนะครับก็เริ่มกิจกรรมตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมาและเป้าหมายหลักก็คือเพื่อที่จะสร้างมัสยิดนะครับรายได้ โดย การสร้างมัสยิดที่จะเกิดขึ้น เรามีการวางรากฐานกันเมื่อวานนี้แล้วก็มุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะ มอบนะครับ มุ่งหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะทรงได้ฮิดายะห์ให้เกิดความสำเร็จขึ้นในความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่น้องชาวบ้านคลองตาชมแห่งนี้และตลอดจนพี่น้องที่ได้มามีความสัมผัสร่วมมือกันในงานนี้รวมถึงพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านพี่น้องที่เคารพครับ ในสิ่งที่ผมจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องและสัมพันธ์กับพี่น้องชาวชุมชนนี้เป็นสำคัญ อยากจะโฟกัสไปที่พี่น้องของเราว่าหนึ่ง ในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่า วะอัตซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอานะครับใน สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงดำรัสเอาไว้นะครับ วะอัตซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอาท่านทั้งหลายจง ยึดมั่นนะครับ จงยึดเอาศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะมารวมกันเป็นพลังของการที่จะ รวมกันทั้งหมดด้วยกับพลังของ ความมีเอกภาพนะญะมีอาทั้งหมด แล้ววันนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องรวมตัวกันเนี่ยจะต้องกลับมาคุยกันให้ได้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับในขณะที่ผมบรรยายไปเนี่ยก็จะมีคุณอับดุลมาลิกนะครับก็จะคลิกหน้าของการทำ present ให้กับพี่น้องได้ดูตามไปด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของการที่เรามาคุยกันเรื่องของยึดมั่น การที่เราจะต้องมาเขาเรียกว่า วะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอาคือบิอะฮดิลลาฮิวะอัมริฮิ ก็คือเราก็จะต้อง ยึดมั่นเชื่อมั่นแล้วก็พยายามรวมตัวกัน ยึดกันให้ติดจริงๆในความเป็นพี่น้องความเป็น อะฮดิลลาฮิวะอัมริฮิในคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์และสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนครับสัญญาของอัลลอฮ์ก็คือบุคคลใดที่ได้ทำความดีตามพระบัญชาของอัลลอฮ์แล้ว นะครับอิมติซาลุลอาวามิร ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้วะญะตินาบุนนาวาฮีออกห่างในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามทั้งปวงแล้ว นั่นแหละครับมันคือฮับลิลละห์มันคือศาสนาของอัลลอฮ์นั่นคือคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ที่เราจะต้องยึดเอาไว้ทั้งหมด กำลังจะบอกพี่น้องชาวคลองตาชมที่นี้ว่า ในองค์การนี้เนี่ยที่เอาหัวข้อนี้มาเริ่มต้นคุยก็เพื่อที่จะสื่อความสำคัญว่า งานใดถ้าจะสำเร็จได้มันต้องรวมเป็นญะมาอะห์วะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์และญะมาอะห์ที่มันรวมกันได้และสัมผัสกันได้มันก็จะเกิดขึ้นจากวันนี้เป็นต้นไปหรือก่อนหน้านี้ที่มีมาแล้ว ผมฟังท่านประธานจัดงานได้กล่าวรายงานมาอย่างน้อยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพวกเราก็มาอยู่ด้วย ว่าการเนียดเริ่มต้นของการทำมัสยิดแห่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจาก บุคลากรอันเป็นผู้นำของสังคมเนี่ยสองแผ่นดิน ผมใช้คำนี้คงไม่ผิดนะครับแผ่นดินแรกก็คือแผ่นดินของผู้นำท่านอิหมัมอัลมารฮูมฮัจญีดาวุดเลาะลามอที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการที่จะมอบที่ดินจำนวนหนึ่ง แล้วก็มอบงบประมาณจำนวนหนึ่ง ด้วยการบริหารจัดการทรัพย์ที่มีในขณะที่ขายที่ดินที่มีอยู่ได้เนี่ยจะมอบให้กับมัสยิดนูรุลมุสลิมีนที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกจำนวน4 ล้านบาทนี่ผมว่าเป็นการเนียดพร้อมเจตนาพร้อมการกระทำและไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะอยู่หรือจากไปก็ตามท่านอิหมัมอัลมารฮูมฮัจญีดาวุดละลามอท่านก็ ได้สารบรรดาทายาทและลูกหลานทั้งหมดนะครับก็สามารถที่จะดำเนินและสอดประสานความตั้งใจตอบรับทำให้เป็นทั้งหมดจะมีอันทั้งหมดนั้นมารวมกันเป็นปึกแผ่นจนเกิดวันนี้ได้นะครับก่อนที่จะไปสู่รายละเอียดเพิ่มเติมผมก็ขอต้อนรับนะท่านโอรสด้วยนะครับพร้อมกับท่านยะอุมารักษานะครับขออนุญาตมาสักครู่นี้ลืมทักทายต้องขออภัยและทีมงานของท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติพี่น้องชาวคลองตาชมมาวันนี้ผมถึงว่าขออภัยที่ไม่ได้ทักหลายๆท่าน นะครับเพราะว่ามีเวลาตรงนี้ประมาณ1 ชั่วโมงที่จะได้สื่อสารท่านทั้งหลาย อันนี้เดี๋ยวเวลาเราคุยกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดประเด็นของการคิดร่วมรวมกันนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ยตั้งเจตนาเพราะเหตุศาสนาเนี่ยเวลามีเจตนาแล้วเนี่ยนะครับเพียงแค่เริ่มเจตนาอย่างเดียวอัลลอฮฺตะอาลาให้บุญแล้ว อัลลอฮ์ให้บุญแล้ว แล้วก็เป็นบุญหนึ่งบุญฮัสนะตุนกามิละตุนมันเป็นหนึ่งความดีที่สมบูรณ์ พี่น้องคิดว่าจะมางานคลองตาชมพี่น้องคิดว่าจะช่วยมัสยิดสร้างมัสยิดเพียงแค่คิดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ได้ทรงอะไรครับทรงประทานให้แล้ว นะ แล้วการประทานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือหนึ่งความดีที่สมบูรณ์แต่ความดีที่จะเพิ่มขึ้นนั้นก็คือความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้หลังจากที่เรานั้นได้กระทำขึ้นไปซึ่งมันเป็นอัลอาฟะมุฎออาฟะมันเป็นความเพิ่มพูนที่เพิ่มขึ้น วันนี้จะมาคุยกันก็คือว่า ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะ อินนามัลมุมินูนะอิควะ แท้จริงแล้วบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน นะครับเมื่อกี้นี้เราร้อยเรียงกลับไปสู่คำพูดแรกก็คือว่าให้เรายึดในศาสนาของอัลลอฮ์ในคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์อย่างทั้งหมดวะลาตะฟัรรกู นะครับวะตัสมุบิฮัลละญะมีอวะลาตะฟัรรกูอย่าได้ไปแตกแยกกันเนี่ยรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าแตกแยกกันในเรื่องไหนนะครับก็แตกแยกกันในเรื่องราวที่มันก่อให้เกิด ความแตกแยกด้านศาสนา เพราะอัลลอฮฺตะอาลาให้ศาสนามาเป็นสัญญา เป็นคำสั่งใช้ที่ชัดเจนอย่าได้ไปแตกแยกกันเรื่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเอง นะในสิ่งนี้ผมก็เลยอยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่า เราย้อนกลับมาเพื่อจะให้เชื่อมโยงกันเมื่อสักครู่ว่าสำหรับมุมินนั้นเป็นพี่น้องกัน ฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยกุม และดังนั้นพวกท่านจงไกล่เกลี่ยและประนีประนอมตรงนี้เนี่ย นะบัยนะอะควัยกุมในระหว่างพี่น้องทั้งสองฝ่าย อัลกุรอานพูดถึงตอนนี้เพื่อจะพูดถึงพวกเราว่าอิดัคตะลาฟา วักตะตะลา ก็คือในกรณีที่มีการขัดแย้งกันมีการทะเลาะกันนะจงมีกลุ่มจงมีการประนีประนอมก่อให้เกิดความรักสามัคคีกันนะเขาเรียกว่าอัสลิฮู เพราะอะไรครับเพราะว่าความรักถ้ามันเกิดขึ้นคิดอ่านทำอะไรก็สำเร็จ คิดจะอ่านคิดทำอะไรคิดเพียงแค่คิดนี่สำเร็จแล้วยังไม่ต้องทำเลย ถ้าหากว่าขาดซึ่งความรักเนี่ยวันนี้อย่างคุณโอรสเนี่ย นะอยู่ไกล ถ้าวันนี้ไม่มีความรักไม่มาหรอก นะท่านผู้อาวุโสหลายๆท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องมุสลิมีนของเราพี่น้องมุสลิมของเราที่เดินทางมาร่วมและพี่น้องที่เป็นศาสนิกชนต่างๆที่มาให้ความสำคัญกัน นะเพราะฉะนั้นเองจงให้ความเป็นพี่น้องเนี่ยสร้างความรักให้เกิดขึ้นแล้วก็วัตตะกุลลอฮะไอฟีญะมีอุมูริกุม แล้วกลัวอัลลอฮ์ให้มาก กลัวอัลลอฮ์ให้มากในทั้งหมดกิจการงานของเรานั้นกระทำอะไรภายใต้ความกลัวอัลลอฮ์ตะอาลาเกรงกลัวพระองค์ นะอย่าได้ทำให้พฤติกรรมหรือว่าอย่าได้ทำให้งานใดๆเกิดขึ้นมาเนี่ยกระทำโดยพื้นฐานของความเลินเล่อหรือมองข้ามไป ถ้าเรากลัวอัลลอฮ์เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าอิมติซาลุลอาวามิรเนี่ยเราจะต้องตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นใช้โดยการกระทำใช้โดยความจำเป็นหรือใช้ในลักษณะของ เขาเรียกว่าเป็นสุนนะห์เป็นวาญิบหรือสุนนะห์ก็ตามถ้าอัลลอฮ์ใช้ให้ทำเนี่ยเราก็ควรเอาตัวเองก้าวเข้าไปสู่นะอย่างวันนี้เองก็เช่นเดียวกันว่าเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาบอกให้เรานั้นสร้างความรักความสามัคคีความเป็นปึกแผ่นและให้แอดตัวเองเข้ามาสู่ความร่วมไม้ร่วมมือความช่วยเหลือกันนะครับไม่ว่าเราจะมีความถนัดด้านไหนพี่น้องมีความถนัดด้าน ปรุงอาหารขายอาหารเป็นพ่อค้าแม่ขายท่านก็สามารถที่จะนำความสามารถของท่านเนี่ยไปสู่อะไรไปสู่การ ทำงานออกมาให้มันเกิดผลได้อันนี้เขาเรียกว่า ฟีญะมีอุมูริกุมในทุกเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ แล้วก็ทั้งหมดเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วละอัลละกุมตุรฮามูนตะฮกีกุมมินฮุตะอาลาลิรเราะห์มะติมานิตตะกอฮุลิมานิตตะกอฮุ นะ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์บอกว่าหวังเหลือเกินเราเนี่ยหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็ตะฮกีกมินฮุตะอาลาลิรเราะห์มะลิมานิตตะกอฮุก็เป็นการย้ำเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์พร้อมจะให้ความเราะห์มัตกับผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ มัสยิดเนี่ย ละมัสยิดุนอุซิสะอะลัตตักวามัสยิดที่ถูกสร้างมาจากรากฐานของความยำเกรงความตักวาเนี่ย นะครับเป็นมัสยิดที่เราทุกคนสามารถจะก้าวเข้ามามีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนในทุกมิติ วันนี้ทุกท่านที่ปรากฏตัวหรือไม่ปรากฏตัวอยู่ในนี้ นะท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างรากฐานของความเป็นมัสยิดที่ดี คนเข้ามัสยิดนะมัสยิดนั้นเป็นสถานที่เราสุญูดต่ออัลลอฮ์แล้วมัสยิดไม่ได้เป็นเพียงแต่อิบาดะห์อย่างเดียว มุนากะฮัตเกิดขึ้นที่มัสยิดมุอามาละห์เกิดขึ้นที่มัสยิด อิบาดะห์เกิดขึ้นที่มัสยิดจินายะห์เกิดขึ้นที่มัสยิด แปลว่ามัสยิดนั้นจะเป็นองค์รวมและความสมบูรณ์ทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยนำหะดีษต้นต่อมาที่จะบอกกับท่านทั้งหลายนะครับเดี๋ยวท่านมาลิกก็ใส่ขึ้นไปอันหนึ่งว่าอัลมุมินุลิลมุมินกัลบุญญา เวลาเราคุยถึงตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้กลับมาดูบุคคล ว่าสำหรับมุมินต่อมุมินนะครับเพจถัดไปเลยนะครับหน้าถัดไปว่าอัลมุมินลิลมุมิน กัลบุญญา นะฮะ ยะชุดดุบะดุฮุบะฎอวะชับบะกะบัยนะอัศอบิอิ นี่ผมจะนำท่านทั้งหลายมาจริงๆท่านอาจจะได้ฟังหะดีษเหล่านี้เนี่ยมาเยอะพอสมควรแล้ว แต่การสื่อครั้งนี้มันมีนัยยะว่า มุมินต่อมุมินเนี่ยหมายถึงบรรดาผู้ศรัทธาร่วมกันเนี่ยกัลบุญญานี่ มันเปรียบได้กับเหมือนสิ่งก่อสร้าง เป็นเหมือนสิ่งก่อสร้าง บุญญาเนี่ยคือสิ่งก่อสร้างมาจากคำว่าบานา ซึ่งบนเวทีก็มี องค์การของมีหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมัมบานาลิลลาฮิมัสยิดัน เห็นไหมครับบานาตัวเนี้ย ก็คือการสร้าง พี่น้องฟังดูถึงรายละเอียดที่ความละเอียดอ่อนของความเป็นพี่น้องนะครับ เราปูฐานมาให้พวกเรามีความสามัคคีกันให้มีความรักใคร่กันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุคคลที่ต้องอยู่เชื่อมกันอยู่ในมุมของสังคมเนี่ยร่วมกัน โดยเฉพาะยิ่งในชุมชนของเรา พี่น้องของเรา จะต้องมีความสามัคคีกันเพราะมุมินต่อมุมินเปรียบเหมือนอาคาร ซึ่งยะชุดดุบะดูฮูบะฎอ อาคารเนี่ยไอ้ส่วนต่างๆมันจะยึดกันไว้ ยึดกันไว้เพื่อสร้างความมั่นคง ท่านมองตามไปนะครับ เพราะว่าคนหนึ่งอาจจะมีศักยภาพมีความสามารถ ในการที่จะกระทำการใดๆได้อย่างหนึ่ง คนรวยคนจนซึ่งเดี๋ยวต่อไปจะได้กล่าว เรามีความต่างทางสังคม เรามีความต่างด้านศักยภาพความสามารถ แต่ความต่างเหล่านั้นคือจุดสมดุลครับจุดสมดุล ที่จะทำให้สังคมเติบโตเพราะอะไร ยะชุดดุบะดูฮูบะฎอมันจะยึดกันไว้ไอ้ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งมันจะยึดกันเพื่อให้เกิดสิ่งก่อสร้างนี้มันเกิดความมั่นคงและแข็งแรงแล้วท่านนบีก็วะชับบะกะบัยนะอัศอบิอีท่านก็เอามือมาประสานกันเอาไว้นิ้วของท่านเนี่ยนะครับได้ประสานนิ้วมือทั้งสองของท่านเอาไว้นั่นคือความแน่นเหนียวความหนักแน่นความมั่นคงที่มันจะเกิดขึ้นในสังคม เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องยึดกันไว้คนจนก็ต้องพึ่งคนรวยนะครับคนไม่รู้ก็ต้องพึ่งคนรู้ถามว่าคนรู้ต้องพึ่งคนไม่รู้ไหมต้องพึ่งครับในมิติของการที่เราจะเขาไม่รู้เรื่องของศาสนายิ่งเราก็จะต้องให้ความสำคัญกับเขาต้องพึ่งพากันคนไม่รู้เนี่ยไปดูว่าเด็กเรียนดีกับเด็กเรียนไม่ดีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าภาพบางภาพเนี่ย เด็กเรียนดีมีความรู้ความฉลาดมีความรู้มีความปัญญาฉลาดเฉียบแหลมเนี่ยบางทีเขาก็ทำอะไรไม่ได้อย่างที่คนที่ไม่รู้ทำแล้วเด็กที่เรียนหลังห้องอ่ะแต่ว่าเวลางานอะไรนี่ก็ช่วยอย่างเต็มที่ใช้พละกำลังใช้แรงกายใช้อะไรต่ออะไรเหล่านี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มันมีความสมดุลทางด้านสังคม นะครับเปิดถัดมาเลยนะครับสำหรับ สิ่งที่จะบอกกับพี่น้องต่อไปงั้นนบีจึงบอกว่าไอ้ความต่างตัวนี้มันจะก่อให้เกิดความมั่นคงทางสังคมนะครับหน้าถัดไปเลยครับ วะอัตซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรกูนะ ซึ่งผมอธิบายให้ฟังมาสักครู่แล้วมันมีรายละเอียดไปแล้วก็ข้ามไปอีกอันหนึ่งเลยนะฮะมันมีเวลาเราพูดถึงความสามัคคีพับเราไปต่ออีกอันหนึ่งเลยนะครับว่าอีกหน้าหนึ่ง มันก็จะต้องมาดูแหละว่าเวลามันสามัคคีกันแล้วรวมกันแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกนะที่จะเป็นประเด็นเหมือนกันเพราะเราก็ต้องมองสองมุมเหมือนกัน สาเหตุของความขัดแย้งนะครับ นะที่มันจะก่อให้ความรักมันหายไปความสามัคคีมันหายไปเนี่ย มันมีสาเหตุอยู่ตาม คำกล่าวของท่านอาลีมุฮัมมัดอัลมุคตาร์ นะครับความเห็นของท่านบอกว่า สาเหตุมันมีอยู่6ประการหลักๆอันนี้พี่น้องฟังแล้วอาจจะนำไปสู่การคิดวิเคราะห์แล้วก็นำไปสู่เชื่อมโยงการปฏิบัติได้เช่นเดียวกันหนึ่งสาเหตุมันง่ายๆคือความรู้น้อย นะความรู้น้อยแล้วเราก็ ใช้ความรู้ที่น้อยของเราเนี่ยนะเวลาความรู้น้อยแต่ปรากฏว่าเราแสดงใหญ่ อันนี้ก็มีปัญหาของการขัดแย้งเหมือนกันเพราะถ้ารู้น้อยปฏิบัติน้อยแล้วก็ ทำตนให้เหมาะสมกับความรู้แล้วก็ความเข้าใจตรงนี้ก็จะไม่มีอาหารปัญหาแต่สาเหตุหลักๆข้อที่หนึ่งดูเป็นแนวทางนะครับนี่คือความรู้น้อยสองการลืมความรู้ที่ได้มาบางคนบอกเอาลืมได้ยังไงความรู้มีครับคนประเภทไหนละลืมความรู้วะนาซีอัลมุฮูก็คือมานิสตะคอฟะอุสตาซะฮู คนที่ทำเบาๆความกับโต๊ะครูเนี่ยครูบาอาจารย์ของเขาที่เคยสอนมา ไม่ต้องไปทรยศนะครับไม่ต้องไป เขาเรียกไม่ต้องเป็นศัตรูกับครูไม่ต้องไปทรยศครูหรอกเพียงแต่ว่าอิสตะคอฟะอุสตาซะฮูทำเบาๆความ เจอครูนี่แกล้งทำมองไม่เห็นไม่ยกย่องไม่ให้เกียรติอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงตอบแทนให้อิบติลาซาลาเซน บิฮิซาลาเซนมีสามอย่างหนึ่งก็ดอกะริสกุฮู ริสกีคับแคบวะนาซีอัลมุฮูวิชาความรู้ลืม ลืมวิชาความรู้วะยัครุจุมินัดดุนยาบิกอริอีมานข้อที่สามไกลกว่านั้นก็คือออกจากโลกนี้สภาพขาดศรัทธาเนี่ยน่ากลัวไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับนี่คือสาเหตุหนึ่งของคนที่จะแตกแยกกันแล้วก็เกิดความขัดแย้งมันก็มีสองสาเหตุนี้เป็นประการต่อมาอันที่สามคือมีหลักฐานหรือว่าหลักการที่ไม่แน่นหนาไม่แน่นอน นะครับไม่ได้ค้นหาหลักฐานจากอัลกุรอานและหะดีษหรือว่าจากบรรดาอุลามะต่างๆแล้วก็แสดงซึ่งผสมผสานกับความรู้ที่เรามีอยู่น้อยด้วยแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้เหมือนกัน ในประการที่สี่ที่เป็นความเห็นของท่านอาลีมุคตาร์ นะบอกว่า เป็นความแน่นอนของหลักฐานนะมีแต่ว่าไม่ได้ ที่มาไม่ชัดเจนไม่ได้ มากันไม่ได้นำมาใช้กัน มีความรู้มีหลักฐานไม่ยอมนำมาใช้มีความแน่นอนของหลักฐานแต่เอาใช้เฉพาะที่ต้องการ เห็นไหมครับบางหลักการแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ย นะบางหลักการเราบอกว่าให้เราทำความดีให้เราทำนู่นทำนี่โดยมีหลักการเท่านี้เท่านี้ยังไม่ต้องอะไรมากนะครับหลักการหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าให้เราเนี่ยสามารถทำการสมรสได้สำหรับบรรดาผู้ชายเนี่ยนะมัสนาวะซุลาซาวะรุบาหนึ่งคนสองคนสามคนหรือสี่คน เราก็แปลแค่นั้นแหละหลักฐานเอาแค่นั้นแหละครับไม่ครบไม่จบเพราะอะไรเพราะถ้าแปลต่อแล้วมันเอาไม่ได้มีไม่ได้จนเพื่อนทางศาสนิกก็ถามเราว่าเป็นมุสลิมดีนะเป็นบังเนี่ยเป็นอิสลามดีเพราะอะไรมีภรรยาได้ทั้งสี่คน ฟะอิลลัมตะดิลูฟะวาฮิดะตันไม่ได้เอาต่อเอาไม่ครบถ้าเราไม่มีความสามารถสร้างความยุติธรรม ในการที่จะบริหารจัดการครอบครัวได้แล้วไม่สามารถให้นัฟกอเขาไม่สามารถที่จะสร้างความยุติธรรมกับบรรดาสุภาพสตรีที่จะมาเป็นภรรยาเราต่อไปแล้วฟะวาฮิดะตันมีได้แค่คนเดียว ตรงนี้ไม่ได้แปล เห็นไหมล่ะมันก็เป็นที่มาความขัดแย้งอาจจะเป็นความขัดแย้งที่เริ่มต้นในครอบครัว ขัดแย้งเริ่มต้นจากวงศาคณาญาติจนกระทั่งกลายเป็น องค์กรหรือว่าเป็นชุมชนไปเลยก็มีนะครับนี่คือสาเหตุของความขัดแย้ง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ เรายึดเรื่องใดแล้วก็ยึดตามนั้นเลยไม่ยอมรับฟังความเห็นของผู้อื่น เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาถึงบอกไงว่าเราเนี่ยสรีระของมนุษย์อัลลอฮฺสร้างหูมาทั้งสองข้าง นะให้ฟังให้เยอะอัลลอฮฺสร้างปากมาอันเดียวเองปากเดียว พูดให้มันน้อย นะครับแล้วก็รับฟังให้มาก เมื่อรับฟังมากแล้วเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสในการที่จะวินิจวิเคราะห์นะครับสำหรับเรื่องราวที่มันจะถูกต้องต่อไป นะครับนี่ก็คืออยากจะนำมาบอกกับท่านว่าไอการรวมตัวกันเนี่ยมันยากนะแต่การที่ จะทำให้คนแยกกันเนี่ยมันง่าย บางทีเนี่ยวลีเดียวประโยคเดียวของคำพูดก็ทำให้คนทะเลาะกันแล้วก็มีแตกแยกกันแล้วก็มีโดยเฉพาะยิ่งเรื่องเหล่านี้มันเซนซิทีฟมากมันละเอียดอ่อนพี่น้องครับเพราะฉะนั้น จากชับบะกะนะครับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าชับบะกะบัยนะอัศอบิอิฮิ ที่นบีได้นะประสานนิ้วมือของท่านเพื่อเกิดความแน่นแน่นแฟ้นเอาไว้ในกลุ่มคนเนี่ยก็เพื่อที่จะนำมาสู่การ ประสานกันร่วมมือกันให้ได้ คืออะไรผู้ที่แข็งแรงกว่านั้นหน้าต่อมาเลยนะครับ การใช้ชีวิตในสังคมของบรรดาพี่น้องมุมินเนี่ยนะครับก็จะต้องประกอบไปด้วยหนึ่งผู้ที่แข็งแรงนั้นจะต้องช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่าเห็นไหม แข็งแรงต้องช่วยเหลือคนอ่อนแอนี่คือสภาพจริงของสังคมเลยคำว่าชับบะกะการจับกันให้แน่นโดยท่านได้ประสานนิ้วมือของท่านเอาไว้เนี่ยก็เพื่อการนี้เลยครับ ชับบะกะบัยนะอัซอบิอะฮีนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้ประสานนิ้วมือเพื่อเป็นตัวอย่างเอาไว้ในการสร้างความแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นก็คือคนที่แข็งแรงต้องช่วยคนอ่อนแอ นะครับผู้ที่ร่ำรวยก็ต้องช่วยเหลือคนยากจนเห็นไหมมันจะต้องมาช่วยกันมีส่วนร่วมกัน แล้วก็ผู้เป็นผู้ใหญ่ นะเราเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องให้ความเมตตาความรักกับบรรดาเด็กๆนั่นแหละไอ้สภาพสังคมแห่งความรักมันจึงจะเกิดขึ้นเมตตาเอ็นดูพวกเขาเนี่ยเด็กๆมาเสิร์ฟอาหารกันเนี่ยอัลลอฮ์เอ็นดูพวกเขานะลูกหลานนะมาทำหน้าที่ลูกหลานมาแสดงกิจกรรมลูกหลานมาออกกำลัง มาเล่นฟุตบอลมาเรียนหนังสือมาช่วยงานสังคม เรามีความเอ็นดูพวกเขามีความเมตตาต่อผู้เยาว์ แล้วก็อันหนึ่งสุดท้ายก็คือ ในมุมกลับกันผู้เยาว์หรือเด็กทั้งหลายในความเป็นวัยวุฒิก็จะต้องให้เกียรติและเชื่อฟังผู้ใหญ่เพราะอย่างน้อยที่สุดในยุคนี้เนี่ย ยุคที่ผู้ใหญ่บางคนบอกตามไม่ทันหรอกนะในยุค Facebook สื่อโซเชียลออนไลน์สังคมโซเชียลมีเดียเขาตามไม่ทันแต่ความไม่ทันตรงนี้เนี่ยนะครับจะบอกให้ท่านทั้งหลายทราบแล้วก็ได้มองไปในมุมเดียวกันเลยว่า ไอการที่ผู้ใหญ่ของพวกเรามองไม่รู้มองไม่ทันไม่ได้รู้เรื่องของความเขาเรียกว่า ไม่ได้รู้เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าท่านนั้นไม่มีศักยภาพ ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้อาวุโสหลายท่าน แล้วท่านก็ได้ถอดประสบการณ์มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยอยากจะบอกท่านทั้งหลายเลยครับว่าผู้รู้เหล่านั้นหรืออาวุโสเหล่านั้นเนี่ย เวลาสื่ออะไรออกมาปั๊บเนี่ยเหมือนกับเขาพูดเนี่ยทุกอย่างมันถูกต้องตรงประเด็นแทบเกือบทั้งนั้นเลยทีเดียว ทั้งที่ เขาไม่ได้อยู่ในโซเชียลมีเดียไม่ได้อยู่ในสังคมโลกออนไลน์เลย